สวัสดีครับพบกับหลงฟาดเรียบ channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนค่ายมาดู
ลง YouTube นะพี่
เปลี่ยนดูค่ายกันบ้างครับ
ถ่ายลง YouTube
อย่าถ่ายหน้าคนขับนะ
<laughs> เป็นค่ายสอสีทอง รถต่อเองนะ
ครับต่อเองครับ
ต่อเองนี่เครื่องเท่าไหร่ครับเนี่ยเครื่องอะไร
นิสสัน
นิสสัน
MD 92
MD 92อะนะ นิสสันคนก็ใช้เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
เทอร์โบของอะไรอะ สีโกศักดิ์ป่ะ
ครับผม
เทอร์โบของสีโกศักดิ์ ช่วงล่าง เป็นไร HI หรือว่า
ไอ้นี่มันมิซู
ช่วงล่างมิตซู ซึ่งมิตซูคล้ายๆไอ้นั่นเลยนะคล้ายๆไอ้อะไรนะ PC 200เหมือนกันนะคล้ายๆกันนะ
อันนี้มันได้เบาเวลาเลี้ยวอะไรเบา
เบาไหมเบากว่า มันจะเบากว่า ปั๊มก็
ไม่ผักเลย
วางอยู่ข้างนอกครับ ปั๊มไดกินเบอร์22มั้งเนี่ย
ครับอันนี้ผม
ไดกินเบอร์22โล่งดีนะโอ้โล่งเลย ก็เปลี่ยนดูค่ายอื่นบ้างครับดูสมคิดมาหลายคลิปแล้ว ดูสอสีทองบ้างมีกี่คันนะครับตอนนี้
15ครับ
15คันวันนี้มากี่คันเนี่ย
นี่มานี่2แล้วก็อยู่ฝั่งทางนู้นอีกแล้วก็อยู่
ก็มาอีก
สามแยกอีกครับ
เดี๋ยวน่าจะมาอีก 2-3 ตัว
มี15คัน ช่วงล่างก็ น่าจะสเปคเหมือนรถคันอื่นมั้งค่ายอื่น ล้อน้ำ20เฟืองก็น่าจะ32 33
เฟืองหลัง 29
อ๋อเฟืองหลัง29แล้วเลิกก็2 4 6 8 10 11ลูก ก็ประมาณนี้นะ ใหญ่กว่านี้ ยาวกว่านี้ก็ หนัก วันนี้ก็เห็นแค่2คันนะครับ ทั้งหมดมี15คัน แบ่งเป็นเจ้าอื่นบ้างเดี๋ยวเขาว่าเอาเนาะ <laughs> เอาเลยครับ ก็นิสสัน MD 92ครับ ใช้กันเยอะนะ ใช้เยอะไม่รู้ว่า อะไรมีอะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอะไรจะหายากหรือเปล่า ตัวนิสสันเนี่ย มีอะไรขายหรือเปล่า ก็คนเริ่มใช้เยอะนะราคาก็น่าจะสูงครับผมว่าน่าจะเกือบ200,000แล้วมั้งตัวเนี่ย เพราะว่าช่วงแรกๆเห็นก็บอกว่าแสนต้นๆเอง 130,000 140,000ตอนนี้มันน่าจะเกือบแล้ว160,000 170,000มั้งตัวนี้ ก็เป็นรถต่อเองครับ สอสีทอง ปากนี่กว้างเท่าไหร่นี้ ปากนี่กี่เมตรอ่ะ กว้างกี่เมตรอ่ะ ปากมันอ่ะ2 เมตร 10เหรอ ประมาณ2 เมตร 10นะ2 เมตร 2 เมตร 10ก็มาตรฐานเนี่ยนะครับ คนขับก็ให้รายละเอียดดีครับ โอ้ครับอีกคันหนึ่ง หนีน้ำเหมือนเดิมครับ เกี่ยวหนีน้ำทุ่งนี้น้ำทั้งทุ่งเลย เดี๋ยวเราไปดูตอนเกี่ยวกัน ก็มีรถข้าวตาม รถข้าวนี่ก็ จะเป็นแก๊งเดียวกับแมวทะเลนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝนไม่มีดินวิ่ง ก็ต้องวิ่งข้าวไปก่อนครับ มีหลายคันนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้ โอ้แล้วน้ำเยอะขนาดนี้ผมจะลงไปถ่ายแบบไหนยังไงอ่ะ โอ้ ลงไม่ได้อะน้ำเยอะ เดี๋ยวรอขึ้นไปพร้อมรถเกี่ยวดีกว่า เดี๋ยวจะไปถ่ายใกล้ๆให้ดูนะครับส.ศรีทอง ก็ เรานั่งรถขึ้นไปข้างบนครับ ดูข้างบนกันโอ้ อุ้มใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เพราะแทงกลางนะครับ อุ้มใหญ่เหมือนกัน รถเขาก็โล่งครับโล่งหมดเลย ไม่มีที่นั่งครับที่นั่งฝาก โอ้น้ำเยอะเหมือนกันครับเจ้านี้ น้ำครึ่งแหกเหมือนเดิม รูปทรงอาจจะไม่สวยนะครับแต่ว่าก็ ความคล่องตัวการเกี่ยวก็เหมือนกันหมดนะครับ มี2คันนะครับมา2คัน ช่วงนี้ก็จะไม่เห็นรถเร็วนะครับ อาจจะไม่ปื๊ดป๊าดเท่าไหร่เพราะว่าน้ำมันเยอะ เจ้านี้ก็ได้มั่งไม่ได้มั่งเหมือนกันครับ พอรวมกันบางต้นก็หลุดนะครับ ข้าวก็ดีนะข้าวค่อนข้างดี ข้าวราคา 8,000นะ 8,000 ถ้าเกี่ยวแล้วเอาเงินเลยเมื่อคลิปที่แล้วผมพูดไม่ผิดนะ 8,000 นี่เอาเงินเลย แต่ถ้ารออีก20วันคือหมายความว่า ขายข้าวไปแล้วรออีก20วัน จะได้เพิ่มอีก250นะครับ มันเขาตกลงกันแบบนี้นะครับ เหมือนกับว่า ทางโรงสีจะเอาเงินไปหมุนก่อนประมาณนี้นะครับคือถ้าแค่เกี่ยวเสร็จแล้วไปชั่งแล้วขายเอาเงินเลย ได้ 8,000 เอาเงินสดมาเลยได้ 8,000 แต่ถ้ารออีก20วันเนี่ยได้เพิ่มอีก250ต่อเกวียนนะครับ ข้าวดีครับข้าวดีก็เสียหายเยอะครับ น้ำมาฝนตกแค่คืนเดียวน้ำ มาเร็วครับตกประมาณ2 ชั่วโมงเอง ก็เนี่ยครับดู เห็นไหมครับ ต้องรอดูอีกคันนึงเราไม่รู้ใช้เครื่องอะไร ก็ไม่เน้นสวยงามเท่าไหร่นะครับเอาซ่อมง่ายครับ คล่องตัว มุดออกมุดเข้าทำของซ่อมง่ายเปลี่ยนลูกปืนง่ายครับเปลี่ยนสายพานง่ายครับ ก็เกี่ยวได้เหมือนกันครับ โล่งโล่ง power หน้าไม่มีนะครับ power หน้าไม่มี ครับโล่งมากเลยรถเขานี่โล่งเลย เปลี่ยนสายพานเปลี่ยนปั๊มถอดปั๊มอะไรง่ายหมดเลย เจ้านี้ก็ ยังเดินเร็วได้นิดหนึ่งนะ เพราะว่าน้ำฝั่งนี้ยังไม่เหมือนฝั่งนู้นนะครับ อยู่คนละฝั่งกับคลิปที่ผมไปถ่ายมาเมื่อวานนี้ ตอนนี้น้ำยังมาไม่ถึงเท่าไหร่ครับ นะครับนี่ตัวหนึ่งตัวนี้จะสวยหน่อยตัวนี้จะตูด จะสวยกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ ก็เก็บ ชายคันนาอยู่ เดี๋ยวรอดูใกล้ๆนะ เก็บชายคันนาโอ้ย น้ำก็เยอะนะครับเก็บลำบาก ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ โอ้ น้ำมิดแท็กเลยอันนี้ ก็วางเหมือนกันครับวาง โอ้ปั๊มนี้หันหน้าชนกัน ปั๊มตัวนี้อยู่ใกล้กันหน่อยเดี๋ยวรอดูใกล้ๆนะครับ ผมก็อยากจะเดินตามรถจริงๆเลยครับแต่มันเดินไม่ได้จริงๆครับน้ำมันลึก น้ำมันลึกแล้วก็ เดินไม่ไหวครับโอ้ต้องรอให้รถเกี่ยวมันวนมาหาผมครับเดินตาม ไม่ไหวเหมือนคลิปที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวต้องรอให้รถเกี่ยวมันวนมา คนขับก็นั่งสบายเลยครับเพราะว่า control หน้าใช้มือโยกเอานะครับ อ๋อตัวนี้ใบแท็กเป็นเหล็กกล่องนะครับ ไม่ใช่ใบแมคโครนะ ใบกล่องเขาก็ว่าสู้ลมดีนะครับ เด็กรถก็นั่งหลังสบายเลย นั่งนอนหลังสบายเลยเด็กรถ แม่ถ้าน้ำไม่ท่วมมันน่าจะวิ่งดีเหมือนกันนะ อันนี้ไม่น่าเทอร์โบไม่น่าใช้ของสีโกศักดิ์นะจานใหญ่ จานเทอร์โบบนล่มเลยเสียงก็ไม่เหมือนนะครับ เสียงเหมือนนกหวีด ก็ต้องบดคะนานะครับบดคะนาให้มันเตี้ยให้มันต่ำหน่อย เวลามีข้าวเต็มอุ้มมาแล้วก็รอบหลังจะได้ขึ้นง่ายนะครับ คนขับก็วัยรุ่นครับทั้งเด็กรถทั้งคนขับก็วัยรุ่นเลย ก็พูดขนาดไหนก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่ามันมีน้ำหล่อแท็กอยู่แล้ว พูดแค่ไหนแค่ไหนก็ ไปได้ครับ ผมแต่ต้องขอขึ้นรถไปเขาด้วยนะ ไม่ไหวละเดินไม่ไหวฮะ โอ้ข้าวดีแล้ว ก็เอาวิวบรรยากาศข้างบนมาให้ดูนะครับ นะครับน้ำกำลังมาครับ ดีนะครับข้าวมันไม่ล้ม ข้าวตั้ง เหมือนกันหมดเลยโล่งเหมือนกันหมดเลยทุกคัน โอ้ ข้าวดีนะ ข้าวน้ำหนักใช้ได้เลย นะครับ พอเต็มอุ้มก็หน้าเริ่มแหงนครับหน้าเริ่มเชิด เพราะพื้นที่มันพุด้วยพื้นที่ดินเหนียวนะครับ เพราะว่าเจ้านี้เองเขาบอกว่าได้ดีทุกปีนะ40 กว่าไร่นี่ เพราะว่าได้เกือบ ได้40 เกวียนนะทุกปีนะเพราะว่า ข้าวดีปีนี้ก็ไม่น่าจะได้นะน้ำ เกี่ยวได้ไม่เต็มที่นะครับน้ำเยอะ คันหลังก็ขึ้นไปเมื่อกี้ครับ ไปเจอคนรู้จักน้องมันจำผมได้นะแต่ผมจำน้องมันไม่ได้ชื่อโจ๊กครับ เคยขับรถอู่เดียวกันอยู่ ผมก็จำน้องไม่ได้น้องมาทักผมอ๋อ ไปมาก็เจอคนรู้จักนะครับ ผมก็ไม่ได้อยู่วงการนี้มา10 กว่าปีแล้วครับจำเด็กๆรุ่นหลังไม่ได้นะ เด็กๆน่าจะจำผมได้นะแต่ผมจำไม่ได้แล้ว เนี่ยครับคันนี้ ครับก็อาจจะหงุดหงิดมากนะครับเพราะว่าน้ำมันเยอะมันไม่ได้ดั่งใจครับบางทีมันก็ จะดันเร็วก็ มู่น้ำไปหมดครับ เต็มอุ้มแล้วได้ไป4 อุ้มแล้วครับ ไปดูเครื่องตัวนี้กันเป็นนิสสันหรือเปล่า เดินส่งข้าวไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ คันนี้เป็นอีซูซุเดี๋ยวถามอีซู225นะ ไม่แน่ใจนะ เครื่องอีซูนะครับ225เครื่องล่างก็เป็น ของพี่จู เอา ปั๊มเป็นไดกิน วางคู่เลยนะครับ ช่วงล่างก็ โอ้ยหนานะครับเป็นเหล็กปั๊มมาเลยครับ ปั๊มมาเลย ปั๊มสำเร็จมาเลยนะครับ ล้อนำก็ประมาณ20นะครับ เครื่องเท่าไหร่ครับลูก เครื่องเท่าไหร่ครับ225หรอ เครื่อง225นะครับ อีสุ225ก็ต่อเหมือนกันครับเนี่ย เหมือนกันเลย นะครับช่วงล่างเหมือนกันเลย รถต่อเองครับ โล่งเหมือนกัน ข้าว รถข้าวก็สวยนะครับ รถข้าวแก๊งแมวทะเล240นะสุ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครจะเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามหลงฟาดเรียบ channel ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหลงฟาดเรียบนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ